สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ auto preview news dot com
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจากเว็บไซต์ inmarketing news dot com
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ ซูซูกิ ซึ่งมีรถยนต์อยู่ในโชว์รูมนั้นหลายรุ่นอยู่เหมือนกันพี่โย่ง
ครับ
ซึ่งรุ่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ซูซูกิ ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift Suzuki Celerio
ครับ
และรุ่น Suzuki X L เซเว่น ซึ่ง X L เซเว่น เดิมทีนั้นมีความน่าใช้ มีความอเนกประสงค์อยู่ในตัว และก็สามารถสร้างยอดขายให้กับ ซูซูกิ ได้พอสมควร ล่าสุดวันนี้ ซูซูกิ ได้เปิดตัว Suzuki X L เซเว่น Hybrid ซึ่งมีความลงตัวและก็มีความน่าใช้ มีการปรับปรุงใน สาม จุดหลักด้วยกันพี่โย่ง
ครับ
จุดที่หนึ่งก็คือปรับปรุงหน้าตาใหม่ จุดที่สองก็คือปรับปรุงภายในแล้วก็มีออปชั่นเสริมเข้ามาทำให้รถรุ่นนี้มีความน่าใช้มากขึ้น
และจุดที่สามซึ่งเป็นไฮไลท์ของการปรับปรุงเจ้า Suzuki X L เซเว่น คันนี้ก็คือระบบเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้มาพร้อมระบบเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งเครื่องยนต์ไฮบริดของ X L เซเว่น จะเป็นไงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดกันครับ
ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปติดตามรายละเอียด สาม จุดหลักของ Suzuki X L เซเว่น Hybrid นั้น ผมรบกวนคุณผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Auto Preview ด้วยครับ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมฝาก inmarketing news dot com กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ inMarketing นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดู สาม จุดหลักที่ X L เซเว่น มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
จุดหลักข้อที่หนึ่งของ X L เซเว่น Hybrid ที่ถูกปรับปรุงมาก็คือหน้าตาใหม่ หน้าตาใหม่ก็คือกระจังหน้าใหม่ที่ถูกปรับปรุงมา เพิ่มชุดโครเมียมนี้เข้ามาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ชุดไฟใหม่พี่โย่งเป็น
ครับ
แอล อี ดี
ชุดไฟใหม่เป็น แอล อี ดี นะครับเพิ่มเข้ามานะครับ
ซึ่งจุดหลักที่ถูกเปลี่ยนแปลงด้านหน้าใหม่นี้ก็ทำให้ Suzuki X L เซเว่น Hybrid นั้นดูลงตัวมากขึ้น
ครับยกระดับความสวยงามขึ้นมาแล้วก็เพิ่มความแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับได้อีกระดับหนึ่งนะครับ
มาดูด้านข้างของ X L เซเว่น Hybrid ก็เดิมที X L เซเว่น ก็มีความลงตัว มีความเอกอุอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับถัดมาด้านข้างของ X L เซเว่น ที่ถูกเปลี่ยนแปลงก็คือด้านหลัง ชุดโครเมียมที่ถูกเปลี่ยนแปลงของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ก็คือชุดโครเมียมนี้นะครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ย
นี่ครับ ชุดโครเมียมชุดนี้นะครับ
ซึ่ง
เดิมทีโครเมียมชุดนี้จะอยู่ใต้ตัว S นะครับนะฮะแต่เขาได้ปรับปรุงใหม่เพื่อ
อ่า
ยกระดับหรือว่าให้มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนให้มีความใหม่ขึ้นแล้วก็ ยกขึ้นมาอยู่บนตัว S ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีโลโก้ ไฮบริดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นไฮไลท์สำคัญของรถรุ่นนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งกันชนหลังก็เป็นแบบเดิม
นอก ครับเป็นแบบเดิมนะครับ
มีเซ็นเซอร์อยู่ด้วย
ฮะ
บริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ขยับมาข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับก็จะภาพก็จะไปแสดงบนหน้าจอมอนิเตอร์อยู่ด้านหน้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยเข้าจอดก็จะได้ มองเห็นนะครับช่องในการจอดนะครับอย่างชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้เกิด อุบัติเหตุได้นะครับ รถคันนี้นะครับ ก็ยัง ใช้พลังงาน แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อยู่นะครับนะฮะ ที่ใช้ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ
สำหรับล้อของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ก็ยังเป็นแบบเดิม
ขนาดเดิมนะครับ
ลายเดิม
นะฮะ
ซึ่งด้านหน้าก็คู่หน้าก็เป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดรัมเบรก
ครับ ดัมเบรกนะครับขนาด
ล้อขนาดอะไรพี่ยง
หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบหก นะครับก็ยังไซส์เดิมอยู่นะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นรถตัวนี้ก็จะยัง มีความเป็นอเนกประสงค์นะครับกับการใช้งานอยู่เช่นเคยแต่เขาได้เพิ่ม สามข้อหลักอย่างที่เราบอกไปแล้วว่า เพื่อเพิ่ม ความสวยงามและอเนกประสงค์เนี่ยความเป็นอเนกประสงค์ในการใช้งานขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ใช้รถ
เข้ามาภายในของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid นะครับคุณผู้ชมก็ถูกต้อนรับในแบบเดิมๆก็คือ จอ display นี้ก็เป็นขนาดเดิม สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับคุณผู้ชม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงใน เอ็กซ์ แอล เซเว่น ภายใน ก็คือเรือนไมล์มาตรวัดนะครับ ถูกปรับแต่งเป็นสีฟ้าเพื่อให้เข้ากับคำว่า Hybrid แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับคุณผู้ชม ปุ่มสตาร์ทก็ยังเป็นของเดิมชุดเดิมเกียร์ก็แบบเดิม ชุดเบรกมือก็ยังเป็นแบบเดิม นอกจากนี้ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ก็ยังเป็นแบบ ระบบปรับอากาศก็เป็นแบบดิจิตอล สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาใน XL เซเว่น Hybrid ก็คือชุดลายไม้นี้เป็นลายใหม่ ชุดโครเมียมนี้ก็เป็นลายใหม่ เพิ่มเข้ามา ซึ่งสร้างความโดดเด่นให้กับ XL เซเว่น Hybrid ได้มากขึ้นตามสมควรนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้าผสมหนังสังเคราะห์ แผงข้างประตู แผงข้างประตูก็ถูกปรับแต่ง เป็นชุดลายโครเมียม มีความสวยงามแล้วก็ลงตัวมากกว่าเดิม นอกจากนี้บริเวณกระจกด้านหลังนี่ก็เป็นกล้องบันทึกภาพ เดิมทีก็มีอยู่แล้ว มาดูหัวใจหลักที่ถูกเปลี่ยนแปลงของ Suzuki XL เซเว่น Hybrid ก็คือเครื่องยนต์เป็นระบบไฮบริด เดี๋ยวดูหน้าตาเขาสักหน่อย ดู นี่คือเครื่องยนต์ของ Suzuki XL เซเว่น Hybrid ที่ถูกเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาเป็นระบบไฮบริด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร
ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าแรงม้านะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ใช้น้ำมันเบนซิน อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวไฮบริดเนี่ยก็จะมีกำลังไฟฟ้าเนี่ยสิบ สิบแอมป์นะครับ ก็สิบสองโวลต์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยชุดของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านด้านในนะครับ ซึ่งตรงนี้มองไม่เห็น แล้วก็ชุดแบตเตอรี่ก็จะอยู่ภายในห้องโดยสารใต้เบาะที่นั่งของผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยทางวิศวกรเขาบอกว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ full hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เสริมแรงเครื่องยนต์เบนซินเดิมที่ที่ไฮบริดที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นการเสริมแรงนะครับ เพิ่มแรงให้กับเครื่องยนต์เดิม ไม่ได้ทำงานแทนเครื่องยนต์เบนซินเหมือนรถยนต์ที่เป็น full hybrid นะครับคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าระบบไฮบริดของ Suzuki แตกต่างจากระบบไฮบริดของแบรนด์อื่นๆ ของไฮบริดแบบ Suzuki นี้ก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมเครื่องยนต์เท่านั้นเองคุณผู้ชม
ใช่ครับ ไม่ได้ทำหน้าที่แทนเครื่องยนต์นะครับ
ครับ ซึ่งมาช่วยเสริมแรงในขณะที่รถออกตัว
ครับ
และก็
ช่วงเร่งแซง
ในการเร่งแซง
ครับ
ส่งผลให้ Suzuki XL เซเว่น Hybrid นั้นมีความประหยัดมากขึ้น
ครับ
ในระดับที่ Eco Sticker ระบุไว้ก็คือ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนั้นก็ยังใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อยู่นะครับคุณผู้ชม นะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ บนความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นทาง ชนบทนะครับ ซึ่งมีสภาพเส้นทาง เนินบ้างนะครับ แล้วก็ ไหลยาวๆลงเนินบ้างนะครับ ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ผมขับด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ทางตรงๆนะครับ ผมลองดูที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บ้างนะครับ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จากฟีลลิ่งการขับขี่นะครับ ในเส้นทางต่างๆ การควบคุมรถ หรือว่าน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นะครับ แล้วพวงมาลัยเป็นแบบเอ่อ D shape นะครับ แบบนี้นะครับ เท่าที่ผมจับดูเนี่ยก็กระชับมือดีนะครับ ควบคุมรถง่ายนะครับ
ระหว่างเส้นทางที่พี่โย่งขับมาเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ ระหว่างที่ผมขับเนี่ย อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างจะ เอ่อ เพียงพอกับการใช้งานนะครับ จะถามว่าเครื่องยนต์ พันห้า เอ่อ ร้อยห้า แรงม้า ร้อยสามสิบแปด แรงบิด ร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรเนี่ย มันจี๊ดจ๊าดไหม ก็คงไม่ตอบว่ามันจี๊ดจ๊าดนะครับ แต่เพียงพอกับการใช้งาน สิ่งที่เอ่อเห็นได้เพิ่มขึ้นมาที่จะมาเป็นตัว เอ่อเสริมสมรรถนะ แล้วก็เป็นตัวเสริมแรงให้กับตัวรถคันนี้ก็คือระบบไฮบริดนะครับ ซึ่งไม่ใช่ระบบ full hybrid นะครับ เป็น ผมเรียกว่าเป็นมินิไฮบริดก็แล้วกัน เป็นตัวมาช่วยเสริม สมรรถนะของเครื่องยนต์ให้การขับขี่ในจังหวะ ที่เร่งแซง ได้ดีขึ้น มินิไฮบริดที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอ่อเครื่อง เอ่อ ระบบไฮบริดที่เขาให้มาตอนนี้เป็นการมาแค่มาเสริมสมรรถนะนะครับ การ ทำงานของเครื่องยนต์เท่านั้นเอง ไม่สามารถทำงานแทนเครื่องยนต์ได้เหมือนเอ่อเครื่องยนต์ไฮบริดที่เป็น full hybrid นะครับคุณผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะคาดหวังว่าให้เขามา เอ่อช่วยผ่อนแรงหรือมาช่วยประหยัดน้ำมันได้มากๆกับเครื่องยนต์ full hybrid เนี่ยคงไม่ใช่นะครับ แต่เป็นการเข้ามาเสริม ซึ่ง จะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการเร่งแซงอย่างที่ผมพูดไปสักครู่นี้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นมาช่วยทำงานแทนเครื่องยนต์นะครับ
XL7 Hybrid นั้นเป็นรถยนต์ crossover ซึ่งสามารถ บรรทุกผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็ความเอกอุของ XL7 Hybrid นั้นก็คือภายในมี ระบบปรับอากาศเป็น ดิจิตอลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ภายในรถนั้น มีความกว้างขวางแต่ว่าระบบปรับอากาศของเขาทำได้ทำงานได้ดี
ครับ ระบบปรับอากาศของเขานะครับชาย มีตู้แอร์อยู่ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นระบบ ดูดอากาศเพื่อให้อากาศโฟในห้องโดยสารไม่ใช่นะครับ เป็นระบบที่มีตู้แอร์หน้าหลัง เพราะฉะนั้น ความเย็นของห้องโดยสารเนี่ยก็จะเย็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นจุดเด่นของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับที่เป็นรถ เอ็ม พี วี เป็นรถอเนกประสงค์ที่จะใช้งานในการเดินทาง หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกและก็ลงตัวที่สุดนะครับ
ซึ่งตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่งชัยรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชัยรายงานยานยนต์ได้ที่ YouTube ของผม ก็เป็น Auto Preview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับแล้วก็ของผม อ่า YouTube inMarketing นะครับ แล้วก็ ทางเว็บไซต์นะครับ inmarketing news dot com นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายการโย่งชัยรายงานยานยนต์ด้วยนะคะ